รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอเช่นเคยนะครับที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลขสามสิบ บ่ายโมงห้าสิบนาทีวันจันทร์ถึงวันพุธมีนัดกันตรงนี้พร้อมกับได้ติดตามเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจได้ประโยชน์อย่างกรณีของหนุ่มนะครับหนุ่มยังแค่วัยสี่สิบต้นๆแต่เจอโรคหัวใจมาพร้อมเลยครับมีเบาหวานมีไขมันมีความดันเกิดอะไรขึ้นไปติดตามฟังจาก ผู้ป่วยรายนี้ได้เลยครับ
ก่อนอื่นก็คือมันเป็นเบาหวานมาก่อน แล้วก็ไขมันในเส้นเลือดภูมิแพ้ ก็แบบเหมือนมีอาการแบบหน้ามืดวูบเหนื่อยแบบจะขาดใจให้ได้เลย ผมก็เลยรีบมาที่โรงพยาบาลสุขุมวิทแล้วหมอเขาก็ส่งไปอาจารย์ร่มธรรมให้ดำเนินการแบบเร่งด่วนหน่อยครับผมให้รับการแบบรักษาหัวใจครับผมเขาก็มีการแบบตรวจชีพจรเพิ่มตรวจเลือดเพิ่ม แล้วก็จะให้นอนที่โรงพยาบาลเพื่อจะผ่าตัดบ่ายสามของวันต่อไปครับผมของผมอ่ะคือมันดีอย่างตรงที่ว่าหลอดเลือดมันเปิดหลังจากที่หมอฉีดยาขยายหลอดเลือดแล้ว คือทำให้แบบสวนง่ายขึ้นสวนเร็วขึ้น ผมโดนสวนข้อมือก็คือแบบแผลจะหายไวหน่อย หลังจากที่สวนรักษาตัวก็ยังมีเหนื่อยๆบ้างครับผมก็กินยาตามที่หมอแนะนำแล้วก็แขนก็อย่าเพิ่งไปใช้งานมันหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็คืออาการวูบที่มันมีหายไปหมดเลยปวดหัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแล้วแต่มันก็ยังมีรู้สึกว่าถ้าแบบมันมีแบบออกแรงหรือว่ามีความตื่นเต้นตื่นตัวหรือว่าเดินเร็วอ่ะมันอาจจะยังจะมีเหนื่อยอยู่บ้างก็ดีขึ้นแหละครับโรคพวกนี้คือเวลาขับรถคุณสามารถที่แบบจะหลับในแล้วมันทำให้คนอื่นอ่ะบาดเจ็บได้ด้วยรู้ว่าอะไรเป็นนิดเป็นหน่อยควรไปหาหมอให้ตรวจเพื่อรู้ตัวเองว่าเราเป็นอะไรกันแน่เพื่อได้รักษาที่ถูกต้องและรวดเร็วด้วยนะครับ
คุณองอาจก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงผู้คนที่ จะต้องมีอาชีพนั่งหลังพวงมาลัยนะครับเวลาจะต้องขับรถเดินทางอาจจะในกรุงเทพหรือไปต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างจังหวัดต้องไปไหนต่อไหนเนี่ยนะครับถ้าหากมีกรณีเช่นเดียวกับที่เกิดกับคุณองอาจแล้วเราก็โอกาสที่จะวูบจะหลับในหรือเกิดอุบัติเหตุนี่เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นก็เลยรีบมารักษาแล้วก็ทันการแต่ว่ากระบวนการจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามจากคุณหมอร่มธรรมก่อนเลยนะครับ
คนไข้เป็นผู้ป่วยชายอายุ สี่สิบ บวกบวกเป็นกลุ่มที่เริ่มมีความเสี่ยง แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงสูงก็คือเป็นเบาหวาน ร่วมกับปัจจัยเสี่ยงที่รองลงมาก็คือไขมัน แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงอีกอันนึงก็คือผลเลือดเขาเนี่ยมีความข้นเลือดสูง ซึ่งตัวเนี้ยถ้ามีตัวโรคซ่อนอยู่เนี่ยหรือว่ามีภาวะใดที่ซ่อนอยู่ก็เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดหัวใจตีบได้เหมือนกัน ประวัติการรักษารวมถึงอาการ presentation ที่หมอที่ทำการวินิจฉัยเนี่ยสรุปมาเรียบร้อยแล้ว เขาลงความเห็นวินิจฉัยโรคว่าเป็นภาวะ unstable angina ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาวะหนึ่งในโรคหัวใจที่เป็นความรุนแรงนะครับ ก็คือแตกต่างจากกลุ่มเรื่องของ heart attack เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ในผู้ป่วยรายนี้มีผล ซี ที สแกนที่ชี้ว่ามีความผิดปกติคือเส้นเลือดตีบนำมาทำให้เราเชื่อว่าอาการเนี่ยอาจจะเข้าข่ายได้ คือโรคนี้มันเป็นโรคความเสื่อมของหลอดเลือด การที่รักษาไปเนี่ยมันแค่แก้จุดที่ตีบที่สุดเพียงเท่านั้น แต่ว่าหลอดเลือดเสื่อมในบริเวณอื่นก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ เพราะฉะนั้นการรักษาในระยะยาวเนี่ยก็คือการทานยาป้องกันไม่ให้ตัวโรคเกิดซ้ำ สำหรับโรงพยาบาลสุขุมวิทเรามีศูนย์หัวใจที่ให้การรักษาฉุกเฉินในโรคเส้นเลือดตีบเฉียบพลันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หากผู้ป่วยมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก อาการเข้าข่ายก็สามารถมาติดต่อที่ห้องฉุกเฉินได้ แล้วก็จะได้รับการวินิจฉัยเบื้องต้นร่วมกับมีคุณหมอเฉพาะทางมาร่วมดูแล หากเป็นภาวะเส้นเลือดตีบรุนแรงจริงๆ เราก็จะทำการสวนหัวใจฉุกเฉินได้เลย และทำการเปิดขยายหลอดเลือดเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตได้ทันทีครับ
หลังจากที่คุณหมอร่มธรรมได้ตรวจวินิจฉัยแล้วก็โอ้โหมีความเห็นเลยครับว่ากรณีของคุณองอาจเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ไปถึงมือของแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านขยายหลอดเลือดซึ่งก็ได้จัดการส่งคุณองอาจไปซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปติดตามอุ่นใจใกล้หมอในกรณีอย่างนี้ในเบรกที่สองนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ท่านที่พลาดชมรายการอุ่นใจใกล้หมอทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆ ไม่ใช่เรื่องยาก แค่เปิดเข้า YouTube แล้วเลือกดูอุ่นใจใกล้หมอแต่ละตอนได้ง่ายๆ ทั้งจากมือถือหรือคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะอยู่แห่งไหนเวลาใด ก็สามารถรับรู้เรื่องราวการแพทย์ก้าวหน้าที่มาสยบฤทธิ์พิษภัยจากนานาสารพัดโรคได้อย่างคล่องตัว สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย ถ้าต้องการเผยแพร่สินค้าและบริการในรายการอุ่นใจใกล้หมอที่ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ทุกที่ทุกเวลา
กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับวันนี้เป็นกรณีที่โรงพยาบาลสุขุมวิทได้รับตัวคนไข้วัยสี่สิบต้นๆเองครับ แล้วก็เจอปัญหา เส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลันก็เลยมีภาวะหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมอะไรอย่างนี้นะครับมีวูบเพราะนั้น ลดความเสี่ยงครับโรงพยาบาลสุขุมวิทโดยคุณหมอร่มธรรมตรวจแล้วก็เห็นว่าควรจะต้องเข้ารับการขยายหลอดเลือดที่ตีบเฉียบพลันก็จะมีคุณหมออุทัยพันธิตพงศ์มาดูแลทำการตรงนี้แล้วก็อธิบายให้ข้อมูลกับผู้ชมของเราครับ
อาการที่บอกว่ามันไม่ได้เริ่มมาจากอาการแสดงทางหัวใจ แต่มันเป็นอาการที่หัวใจไปมีผลกระทบกับเลือดที่ไม่ไปเลี้ยงสมอง เพราะฉะนั้นคนไข้ก็เลยมาด้วยอาการเหมือนกับว่าเป็นลม ก็เลยยุ่งยากว่าเราก็ต้องไปเริ่มเช็คจากเรื่องที่ตรงไปตรงมาก่อน ก็คือไปเช็คสมองก่อนว่าเส้นเลือดในสมองมันมีปัญหาไหม เมื่อตรวจเช็คไปแล้วพบว่าเส้นเลือดสมองไม่มีปัญหา ก็แสดงว่าตัวปั๊มสูบฉีดเลือดไปที่สมองเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยโยงมาทำการตรวจตัวหัวใจเพื่อดูสภาพเส้นเลือดหัวใจ ถึงได้พบว่าเส้นเลือดหัวใจมีการตีบตัน ขั้นตอนการรักษาจะประกอบไปด้วยสองส่วน ก็คืออันที่หนึ่งเมื่อเราพบว่ามีรอยตีบที่รุนแรง อันนี้เราจะต้องเข้าไปทำการแก้ไขรอยตีบ ก็คือเข้าไปทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจตรงตำแหน่งนั้น แล้วก็ใส่ขดลวดป้องกันการตีบซ้ำที่บริเวณตำแหน่งตรงนั้น ซึ่งคนไข้คนนี้ได้รับการรักษาตรงนี้ไปนะครับ อันที่สองก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดการตีบซ้ำขึ้นอีก ซึ่งอันนี้จะเป็นบทบาทของยาของการแนะนำการปฏิบัติตัว ให้คนไข้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์มันจะได้ไม่เกิดการตีบขึ้นอีก โดยทั่วไปในกรณีของรายนี้เราพบก่อนที่กล้ามเนื้อหัวใจจะเสียหาย พอเราแก้ไขแล้วสภาพหัวใจเนี่ยถ้าจะกลับไปทำงานปกติได้ทันที แต่ที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องรอยแผลจากการสอดอุปกรณ์ ซึ่งก็เป็นแค่แผลรูเข็มเล็กๆเนี่ยนะครับ อย่างเช่นแผลที่ข้อมือเนี่ยเราอาจจะต้องให้พักสักประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ให้ใช้ข้อมือหนักๆ หรือถ้าเป็นที่ขาหนีบที่เราจำเป็นเข้าทางแขนไม่ได้ต้องเข้าที่ขาหนีบ พวกนี้ก็ต้องดูแลแผลอย่างดี ไม่ไปใช้ขาหนักๆ อย่างน้อยก็หนึ่งสัปดาห์เท่าที่ผมทราบจากอาจารย์ร่มธรรมก็บอกว่าอาการคนไข้ดีขึ้น เรื่องภาวะการเป็นลมก็หายไป หัวใจคงสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น หลายๆคนจะบอกว่าโหผมจะต้องถูกผ่าตัดหัวใจ ซึ่งจริงๆการทำบอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจเนี่ยไม่อยากให้เรียกว่าผ่าตัดเลยเพราะมันแผลเท่ารูเข็มเท่านั้นเองแทบจะเหมือนคุณถูกแทงน้ำเกลือเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในมือผู้ชำนาญเนี่ยความเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนจะต่ำมากอยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากลัวหนักขนาดนั้น หนึ่งถึงสอง วันก็เดินกลับบ้านได้ปลอออกไปเป็นปกติไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล เมื่อเจอแล้วรีบแก้ไขจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการเสียชีวิต พูดถึงการรักษาโรคหัวใจเนี่ยหลักๆเนี่ยหัวใจเราจะประกอบไปด้วยตัวเส้นเลือดเหมือนระบบประปานะครับมีเรื่องของหัวใจเต้นผิดปกติก็คือระบบไฟฟ้า มีเรื่องของพวกลิ้นหัวใจรั่วเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอะไรซึ่งเป็นระบบโครงสร้างไปจนถึงต้องการการผ่าตัดหลายๆอย่าง การจี้ระบบไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสูงสุดที่มีในปัจจุบันโรงพยาบาลสุขุมวิทก็ทำได้ทุกอย่าง
คุณองอาจก็ได้รับการบำบัดรักษานะครับโดยคุณหมออุทัยทำการขยายหลอดเลือดหัวใจให้เป็นที่เรียบร้อยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่กลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับหายไวก็ดีครับตรงนี้ก็จะใช้ชีวิตได้ไปขับรถขับราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ คือเป็นห่วงอย่างเดียวว่าสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะครับบางทีอายุก็อาจจะ พอๆกับคุณองอาจหรืออาจจะมากกว่าก็ไม่มากนักนะครับแต่อย่าประมาทว่าจะไม่เจอโรคหัวใจนะครับอย่างที่คุณหมออุทัยก็บรรยายตอนท้ายเอาไว้แล้วว่ามันอาจจะมีตั้งหลายอย่างนะครับมีทั้งเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าหัวใจก็แล้วแต่นี่ก็ล้วนแต่เป็นปัญหาที่จะต้องไปปรึกษาหาแพทย์ผู้ชำนาญการซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลสุขุมวิท พร้อมให้บริการครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ในวันนี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ